มันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
ครับมื้อนี้ก็นำกัน
ซี มาเบิ่งครับผม
บ่าวแหลมพารวยคือเก่า
จะพามาสรุปแนวทางครับผมลาวพัฒนา
มาสรุปนำกัน นี่คืองวดที่ผ่านมา เอฟ ซี มันเบิ่งรถ
ครับผม
เออ
ครับเห็นอยู่ไอ้บ่เป็นหยัง
เห็นอยืนบ่
ครับ
สายวิ่งสายรูดโศกมันทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็สิมีอยู่สิบหกอาจารย์คือเก่าพี่น้อง
ครับ
เอาเอานี่เอาออกมาพี่น้องเนาะอันเก่านี่ นี่ก็เสียวออกไป บ่าวแหลมเป็นผู้ ลงคะแนนคือเก่าพี่น้อง พอเตรียมก็จะเป็นคนอ่านคือเก่า ชัดเจนบ่
ครับผม
ครับ พอเตรียมก็จะเริ่มจากอาจารย์เซียนนาดีได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนจับคู่กับ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสอง เจ็ดกับสอง ครับ เอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อเน้นเจ็ดสองเก้าสองนะครับเนาะเจ็ดห้าเก้าห้าตัวร่อง นะครับ อ่าพอเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์ชมพู่งวดนี้ก็คือเป็นงวดแรกพอเตรียมไว้ลงให้โดนแล้วหลายงวดแล้ว ครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสามพี่น้อง หนึ่งกับสาม ครับ เอาส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ ครับเน้นที่สามนะพี่น้องเนาะ ครับเอาขอปังๆเด้องวดนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับประเตรียมกับข้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะครับ ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด สี่กับหนึ่ง สี่กับหนึ่งเนาะขีดคะแนน สี่กับหนึ่ง ครับส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้อง อาจารย์เมงบนล่างวิ่งลูดสองกับเก้านะครับ สองกับเก้า ครับเห็นน้องพี่น้องเนาะ เอาส่วนจับคู่นะครับเด้อจอชุดวินนี่เบิ้งในนี่ก็ได้นำพี่น้องเธออาจารย์เพิ่นจับคู่บ่เบิดคู่ตัว นะครับ งวดที่ผ่านมากับเขาอยู่ที่สองแปดเลขวินเพิ่นแต่ว่าจับคู่อยู่นี่หลุดนะครับ เอาส่วนตัวเน้นตัวนั่นก็ตามข้อเตรียมระบายสีไว้พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชรพี่น้องอาจารย์กำแพงเพชรงวดที่ผ่านมากับแปดห้าได้ครับเด้อ ครับงวดนี้ให้มา บนล่างวิ่งลูดสามกับแปดพี่น้อง สามกับแปด ครับ อ่าส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมกับขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นก็ตามนี่นะพี่น้อง และที่สำคัญอย่าลืมนะครับเด้อทุกอาจารย์มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมขอขอบคุณหลายๆครับอาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังพี่น้อง ปู่สมหวังบนล่างวิ่งลูดเก้ากับสามนะครับ เก้ากับสาม ครับอ่าบานี้ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะครับเนาะขอให้ปังๆงวดนี้ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูห้าเจ็ดแปดพี่น้องปูห้าเจ็ดแปดเลขวิ่งบ่เคยผาดเด้อครับเด้อเลขวิ่งเข้าทุกงวด ครับงวดนี้ปูเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด ครับลงคะแนนไปนำพี่น้องเอาส่วนจับคู่พี่น้อง ครับเน้นเน้นล่างนะพี่น้องเด้อปูนว่าเน้นล่างกันบนนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูด โอ้บนวิ่งลูดห้ากับเจ็ดนะครับ ห้ากับเจ็ดลงคะแนน ห้ากับเจ็ด ครับเอาบัดนี้ส่วนล่างนะพี่น้องเนอะล่างแปดกับเก้า แปดกับเก้า ครับมาบัดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะพี่น้องเนาะคอยแตกทั้งบนทั้งล่างเด้องวดนี้อาจารย์เลย ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราช บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพี่น้อง ครับศูนย์กับหนึ่งนะครับเนาะลงคะแนน ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดครับปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาห้าเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อปู่ศูนย์เจ็ด ครับงวดนี้ปูให้มา บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด ครับเอาลงคะแนนแบบวันในส่วนจับคู่พี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะขอให้ปังๆอีกงวดนี้พี่น้อง ครับ ไปต่อครับผมแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษปู่ศรีสะเกษเลขวิ่งกับบ่ทันผ่านได้อพี่น้องเด้อ ครับงวดนี้ปูให้มาบนล่างวิ่งลูดหกกับห้า หกกับห้า หกกับห้า ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง ชุดวินนะครับเด้อสี่ห้าหกสองสามเก้านะครับ ตัวเน้นก็ตามที่โปรแกรมระบายสีไว้นะ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เจ๊ฝนนะครับเจ๊ฝนนครปฐมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งกับเขานะครับ ครับงวดนี้เจ๊ฝนไหมาบนล่างวิ่งลูดห้ากับสี่ ครับห้ากับสี่ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ห้ากับสี่ ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับคอยปังๆเด้องวดนี้เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแลนะครับพ่อแลนอนนา ชัดเจนนะครับเนาะ ครับพ่อแลนอนนาบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ครับอ่าส่วนจับคู่พี่น้อง ตัวเน้นกับหนึ่งหกหนึ่งแปดได้พี่น้องเด้อตัวบนเน้นเข้ามาเข้ากับเอานะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยพี่น้องสุดใจพารวยงวดที่ผ่านมากับเข้าแปดห้าเข้าตัวกลับเด้อครับเด้อ เอางวดนี้บนล่างวิ่งลูดสองกับห้าพี่น้อง สองกับห้า ครับลงคะแนนไว้นำพี่น้องจะเบอร์ลืม ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องนะห้าสองตัวเดียว ครับตัวบ่เน้นงวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เขาได้อพี่น้องเด้อเขาตัวบ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เอาเซียนหนองคายกะ เขามาหลายงวดแล้วนี่พี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็ให้ปังๆอีกเด้อ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกัน ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด นะอ่าพี่น้องพันนี้ หาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม ครับจะลืมได้พี่น้องเด้อเข่าตกกลับงวดหลายงวดแล้วเซียนหนองคายเข่าแต่ตกกลับ ครับฉะนั้นแล้วเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม เตรียมขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับของพ่อแต้มก็ตามนี้พี่น้องห้ากับหกนะครับเนาะ อ่าพ่อแต้มเน้น ห้ากับหก
ฝากอีกสำนักหนึ่ง
ครับบานนี้อ้าวส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อพ่อแต้มเน้นหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง ครับเอาที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ยังอีกอาจารย์เบ้าแหลมพารวยพี่น้องเจ็ดมีห้าคะแนน แปดมีสามคะแนน เก้ามีสามคะแนน โซนกันนะครับเนาะเด่นสองตัวเลยพี่น้อง ห้ากับเจ็ดนะครับ บานนี้ตัวรอง หนึ่ง หก เอาซ้ำนี่เนาะพอแหลม
ครับ
ต่อเตรียมหน่อยก็มาได้เด้อครับเด้อศูนย์ก็มีสามคะแนน สามก็มีสามคะแนน
แปดกับมีสาม
แปดก็มีสามเก้าก็มีสาม
ครับ
แต่พอเตรียมเอาซ้ำนี่ละเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิหลายตัวหลายหางหลายก็ แต่ว่าห้ากับเจ็ดนี่คะแนนซ้ำกันเนาะ
ครับผม
เอา คือสิมานำกันกับบ่จักได้อพี่น้องเด้อห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ก็จับห้าเจ็ดครับผมห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ห้าหนึ่งห้าหก
เออเอาเว้าเว้าไป
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกครับผม
อืม
ครับลอง พิจารณากันเบิ่ง
ถ้าสีจังหน่อยกันพี่น้อง คะแนนซ้ำกัน ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อ จัดไป ออกห้าแปดแปดห้าอะไรมาออกห้าเจ็ดเจ็ดห้ามาวันนี้ <laughs> อันใดก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่วนหนึ่งก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ หนึ่งกับหก นะครับ ซ้ำนี่พี่น้อง เอาผิดพลาดประการในพอเตรียมกกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อพี่น้อง สายวิ่งสายหลุดนะครับเนาะ คอยเข่าปังๆอีกมันส้นกันสองตัวพี่น้องก็ได้ลงสองตัวเด่นนะครับเนาะ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี่พอเตรียมกับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพอเตรียม เอามือแรงนี่ขอให้เฮงๆรวยๆ ถือหวยนำกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถึงสองทุ่มครึ่งคักมาในดอก ก็จะโดยประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้นะครับเนาะขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆทุกคน สวัสดีครับผม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหาอยากแคปหน้าจอกันเนาะครับเนาะ ขออนุญาต ครับ ครับแคปหน้าจอกันครับพี่น้องกับแนวทางครับผมครับสรุป สิบหกอาจารย์สิบเจ็ดกับเบ้าแหลมนะพี่น้องครับสำหรับครับผมแนวทางครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดบ่มีเวลาเนาะครับเนาะในการไปเทียบเคียงครับผมแต่ละสำนักกะอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกันเอาไว้ครับผมครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะการเทียบเคียงครับผมครับหาเด็กวิ่งเด็ดๆแล้วก็ครับผมครับตัวหนึ่งเนาะครับเนาะที่บ่าวแหลมจ้องอยู่แต่ว่าบ่มีขึ้นมาครับพี่น้องก็คือสามสี่สี่สามครับผมเพราะว่าเห็นชนกันหลายสำนักครับพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับแนวทางครับผม ของบ่าวแหลมบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องครับ ที่บ่ลงบ่หยังเด้พี่น้องบ่เข้าหลายก็บ่อยากลง <laughs> อ่ะเบิ่งเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะหาเทื่อครับผมรักมากวันนี้ครับผมครับเพราะว่าคำนวณมันยังไงก็ลงตัวเก่าคือเก่าก็คือเด่นศูนย์ครับผมตัวฟันก็ศูนย์สองครับผมครับสำหรับตัวกันตัวรองมีเพียงสามคู่ครับพี่น้องสี่เก้า เก้าศูนย์ สี่สองครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ครับ อ่ะ จังใดก็ขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานปังๆทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม